สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อนะ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตัวเอง คุณก็จะมีความเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองสูง เอาแต่ใจตัวเอง ใจร้อนเจ้าอารมณ์ ระวังนิดนึงนะ บางทีคุณกล้าได้กล้าเสีย หรือว่าทำอะไรที่เสี่ยงเกิน ขาดความรอบคอบทำอะไรหุนหันพลันแล่นจะเดือดร้อนผิดพลาดได้ง่ายนะ หรือว่าทำให้คุณขัดแย้งกับคนรอบข้างรอบตัวได้ง่ายอีกเหมือนกัน คุณอาจจะรู้สึกทุกข์ใจเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตอาจจะมีจุดหักเหเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้น ระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยด้วย วันที่ 13 กรกฎาคม ดาวอังคารดาวประจำตัว สถิตภพการเงินมาตรฐานเป็นทั้งประและราชาโชค เรื่องของอารมณ์คุณก็จะเบาบางลงนะ หันมามุ่งมั่นในการหาเงินหาทองมากขึ้น อาจจะมีการเดินทางบ่อยหรือว่ามีเรื่อง เกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินการทองมากขึ้น ในด้านการงานดาวเสาร์ดาวการงานยังสถิตอยู่ที่ภพลาภะเรื่องงานของชาวลัคนาราศีเมษคุณก็ยังมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า ไปตามปกติของคุณ แต่ว่าคุณต้องเจองานหนักงานที่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากหน่อย มีความเครียดเจอความกดดันสูง บางคนมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานชิ้นใหญ่หรืองานที่มีโปรเจกต์ระยะยาวๆ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหายังประสบความสำเร็จ ในด้านการเงิน ดาวศุกร์ดาวการเงินสถิตอยู่ที่ภพสหัชชะ แล้วมีดาวพฤหัสอยู่ในภพการเงิน ทำให้คุณมีความสามารถหลากหลายนะ มีโอกาสดีๆเข้ามา ผู้ใหญ่สนับสนุนในด้านการเงิน สนับสนุนในการสร้างตัวสร้างฐานะหาเงินเก่ง เครดิตทางการเงินยังดีอยู่ คุณจะมีรายได้เข้ามาได้หลายช่องทางนะ อาจจะได้เงินแบบไม่เปิดเผย ได้เงินจากการค้าขายทางอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์ ธุรกิจการติดต่อสื่อสาร การเป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทน การเดินทางท่องเที่ยวโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนอันนี้โดดเด่นมากนะ ประสบความสำเร็จ แต่ว่าปัญหาของชาวเมษในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินคือพอได้เงินมาแล้วคุณมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ได้เงินมาแล้วก็มีเรื่องให้ต้องใช้เงิน แล้วมันจะหมดเงินไปโดยที่คุณไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้สาระเท่าที่ควรน่ะนะ บางทีก็หมดไปกับเรื่องการซ่อมบ้านซ่อมรถหมดไปกับคนรอบข้างรอบตัว แล้วคุณระวังถูกหลอกถูกโกงจากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะ หรือว่าเพื่อนทำให้เดือดร้อนทำให้เสียเงิน วันที่ 9 กรกฎาคมดาวศุกร์ดาวการเงินสถิตภพพันธุมาตรฐานราชาโชค เรื่องการเงินของคุณก็จะขยับดีขึ้นนะ มีความมั่นคงมากขึ้น มีโอกาสที่คุณจะมีทรัพย์สินเพิ่มเติมเข้ามา บางคนก็หาเงินได้จากหลักทรัพย์ที่มีนะ เช่นมีที่ดิน มีบ้าน มีคอนโดให้เช่า ก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนอาจจะได้เงินจากพ่อแม่ ได้เงินจากครอบครัวได้บ้านได้รถเพิ่ม มีโชคที่เกี่ยวกับอสังหา เพราะฉะนั้นคุณที่ชอบเสี่ยงนะ ถ้าไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ยังไม่มีเลขอะไรในใจก็ลองเลขบ้านเลขรถ คนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภทางการเงินเข้ามาให้ ในด้านความรัก ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองก็อยู่ในภพสหัชชะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักคนรักในแวดวงสังคมของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไป หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้ คนรักคู่ครองก็จะทำตัวเหมือนเพื่อนคู่คิดเหมือนมิตรคู่ใจ ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณในด้านต่างๆ ในความ รักของคุณนะ พอยิ่งช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณเจอความรักเจอคนรักในช่วงนั้นเนี่ย ความรักคุณจะมาแบบ full option เลยนะ เรียกว่าคนที่เข้ามาค่อนข้างมีฐานะมาทรัพย์สินเงินทองบ้านรถพร้อม สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ความรักของคุณก็ยังดำเนินไปด้วยความราบรื่น แต่ว่าคู่อาจจะติดเพื่อนหรือว่าเข้าสังคมเก่งมากหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าบานปลาย นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า